สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่ก็ผมมาสไลเดอร์ทีวีนะครับ ก็จาก part ที่แล้วนะครับ ที่ผมทำระเบิด เอ้ยไม่ทำดิ ผมวางระเบิดไปเนี่ยแล้ว เผลอยิงแล้วมันระเบิดเนี่ย ก็มาแก้ตัว part นี้ครับ
Roger. You heard him. Watch and shoot ground level
ไอ้ part ที่ผมบอกว่าผมถ่ายค้างไว้นั่นน่ะ แล้วผมจะเอา part ที่แล้วอะไปต่อใช่ป่ะมันไม่ได้แล้วครับ มันต้องอัพไปอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่า part อันนั้นมันไอ้นี่27 นาทีอะครับ โห ก็จะมาต่อกับ part อันนั้นก็กลายเป็น40 กว่านาทีเลยก็ไม่ได้ครับ มันยาวเกินไปครับ ต้องเข้าใจนะครับ แล้วให้ทำอะไรนะฮะ ตอนนี้ว่ามันจะมีใครเดินมานั่นแหละ เดินเข้ามาในประตู เจ๊ มาละ ให้ทำอะไร defense ปะ เอ้ย defense ให้ defense ปะ รู้ให้มันไปวางระเบิดวะ จักยิงแล้ว จักยิงแล้วครับ เดี๋ยวครับ <coughs> แน่ มีเขียนด้วยนะว่าแคมโปกลัวคนขโมยหมวกไง กลัว บ้านไม่ค่อยมีหมวกเท่าไหร่ครับ ก็เลย อันนะ เข้าใจ แล้วใครมันยิงอะไรเข้ามาวะน่ะ เอายืนนิ่งหาพี่ มึงนั่งนิ่งหาพี่มึงเหรอ ดูหน้ามัน อยู่ไหนครับ ไหนกันครับ ขึ้นมาดิครับ กระตุกกระตุก เออ โอ้ย ไปแล้วครับ ยังไม่ตายอีก ทำอะไรอยู่
Roger. Cover On those doors. Dead ahead. Severe bleeding. Shock setting in. Doesn't look good.
ดูหน้ามันดิ
Roger.
อะไรกะ บอกว่าจะให้ไฟอะ โหโห โอ้โห มากันเต็มครับ งานนี้จัดเต็มครับ อยู่ไหนมั่งวะเนี่ย เราใช้ทนายเล็งยิง ไหนวะ เออ เออ ไหนวะ หมด ไประเบิด เออ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ยแม่งเข้ามาใกล้ โอ้โหอย่างนี้เลย แม่ ขอกระสุนหน่อยดิ มีปะ กระสุนหมดแล้ววะ ระยำแล้วครับ ไม่น่าไปยิงแต่ไอ้โล้นนั่นเลย เฮ้ย เป็นใครวะ เป็นใครวะ เอ้ย อีกคนนึง นี่อีกคนนึง ชักรอ
14, 13. What's your status on getting to the mall, over?
ยังระยัง ระยัง
Solid copy.
มายัง บักเบิร์นมีคนหน้ารีคอมเมนต์คอมมอน โอ้โหจะได้ไป มึงทำอะไรอยู่ครับ มึงจะให้กูดีเฟนต์เหรอ ไม่ไหวนะเว้ยเฮ้ย กูเจอแล้ว เก็บแม่งเลย ปืนใครไม่รู้อะเก็บก่อน เก็บไปก่อนแล้ว ต้องมีกระสุนไว้ก่อนตอนนี้ มาห้องไหนอีกแล้ว กระตุกแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ ก็อย่างพยายามเนาะ ทำไมเงี้ย งั้นมันมองไม่เห็น โอ้ย หน้าสะบัดแล้วครับ ผมหน้าสะบัดแล้ว ผมเขินแล้วครับ เขินแล้ว ตอนนี้เขินแล้ว โอ้ย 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 ไม่โดน ว้าว เฮ้ย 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 ใครวะ โอ้ย โอ้ย เข้ามา ข้างในก็ไม่ค่อยจะมีกระสุนอยู่ นี่ก็ อะ ทำอะไร นี่ก็เช็ดจังเลย นี่ก็ยิงจังเลย ว่างเหรอ บ้านรวยกระสุนเหรอ เนี่ย วิ่งอีก เอา หลบได้ เดี๋ยวมันก็มา ไฟใคร มายัง โห ดีเฟนส์ไม่เก่งว่ะ แล้วดูดิ ใช้สไนด์ด้วย ใช้สไนด์ด้วยนะ หมดยัง เนี่ย เออ ใครวะ เฮ้ย มันก็มาจังเลย บ้านมึงรวยกระสุนใช่ปะ มึงยิงกันจังเลย โอ้ เข้าห้องเลย แล้วมึงให้กูทำอะไรเนี่ย เอ้ย ใครมาวะ ก็ แม่งอย่างชิวอะ หมดยัง จะลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย ใครแม่งปาระเบิดวะ อย่าให้กูรู้ อย่าให้กูเจอ นาน มึงเหลือตัวเดียว
We're a little busy with Al-Bashir right now.
ถ้ากูไม่เดินไปกูไม่เจอเนี่ย
We'll come.
เร็วครับ
Blackburn, come here. I think he's hilarious.
อะไรวะเนี่ย <coughs> ดักเบิร์มานี่
Here comes our ride. Blackburn, get ready to pull out.
ดักเบิร์น get ready to pull out พร้อมจะออกจากที่นี่หรือยังใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจ อะยังอีก Support Marine Assault จะ support ยังไงวะเนี่ย โอ้ ใจเย็นใจเย็น เออ ก็รู้ว่ากระตุก กระตุก ยิงโดนเหล็กอีก อ๋อ จัดการในนี่ก่อน ยังไม่ตาย ตายแล้ว โอ้ มึงก็โหดกันจังเลย เป็นแค่ AI ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เครื่องบินแล้วเอ้ยกูขึ้นไม่ได้วะ <coughs> ยอง เฮ้ยต้องคานขึ้นมาวะเออ ทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ หรือว่าจัดการข้างนอกให้หมดก่อน เออทำไมไม่ได้ แม่งจะขึ้นเครื่องบินก็ไม่ให้ขึ้น
Copy.
โอ้โหผมกลับมา ตรงนี้เลยเหรอ
Bashir right now. He doesn't look good.
ตรงเนี้ยเตรียมยิงเลย
Blackburn, come here. I think he's delirious.
เตรียมยิงเลยอะ มามามา
Here comes our ride. Blackburn, get ready to pull out.
เตรียมยิงละ เมาส์สะบัดจังเลย เริ่มละเริ่มละ มาละ เออ เออเฮ้ย ยังมีอีกเหรอ โอ้โหมึงเข้าใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไอเนี่ยตัวปัญหา เออ อย่ายิง อย่ายิง ยิงมาแล้วกล้องมันสะบัด มาแล้วครับ โอ้เฉียดหัวเลย โอ้ย กูโดนอะไรยิงวะเนี่ย เฮ้ยกูไปด้วย เฮ้ยกูไปไม่ได้ทำไม ไหนเข้าไม่ได้วะ ทำไมกูไปไม่ได้วะ เฮ้ยงงนะเว้ย มันไปไม่ได้วะ อะไรของมันวะติดอะไรวะ มันติดอะไรอ่ะ
Copy. We're a little busy with Al-Bashir right now. He doesn't look good.
มันติดอะไรวะงง ผมงงมากครับติดอะไรวะ
Blackburn, come here. I think he's delirious.
อืมอ๋อ ติดอะไรวะ
Here comes our ride. Blackburn, get ready to pull out.
เออ มาละ มาละ มา เอาละนะมีการเอาหัวมา อ๋อ ไงวะ อ๋อ นิ่งๆ โอ้ย จะออกได้ไหมเนี่ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อย่ามายิงกู อย่าโคตรเจ็บเลยไงไอคนเนี้ย แม่งใครแม่งยิงวะ เนี่ยแม่งก็เข้าได้กันหมดนะ ทำไมกูเข้าไม่ได้คนเดียววะ อ๋อ ทุกอย่างมันมีคำสั่งให้มูฟ ก็งงตั้งนาน
Get your ass over here, come on.
<coughs>
We need a hand. We're losing him. Hit him with this.
ฮะ
He said, get the bombs. Use them for leverage. Then he stole them.
อะไร
He used me. And he uses everyone. He talked me Me with his plans, trains.
<coughs>
And for that, I will get him for this. Listen. The 14th of this month, when the sun is set, Suleiman will strike. Burn in hell all of you.
Hey, come on, hang in there, come on! Damn it!
ตายแล้วครับ
We lost him. What he was talking about.
ฉันไม่รู้ว่า เขาพูดอะไร
Here's his phone. Maybe there's some good intel in here.
เฮ้ย โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ โหรู้อะไรโนเกีย แน่ๆมีการสั่นที่มือแล้ว โอเคครับผมถ่ายได้อีกประมาณ20นาทีเลยอะ โอเค เวลาเหลืออีก20นาที20กว่านาทีดิ27นาทีได้ โอ้ยยืด ยาวจริงเลย เอาเถอะ เพื่อท่านผู้ชมครับต้องทำทุกอย่าง ข้ามครับ ต้องพยายามเล่น ให้ถึง27นาทีนะครับเพราะว่า ยังไงอะ ตีหนึ่งแล้วครับยังไม่นอนเลยครับ ที่ผมเล่นอีก27นาทีก็ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกครับ
Okay, Kafarov's compound's on the other side of this valley.
<laughs> ไม่อยาก บอกครับ
Past the Gilad Bridge.
Who is this guy exactly?
The guy from Al-Bashir's phone, an arms dealer.
That's all they know?
That's all we know.
So who is guy that all day now that all อะไรวะเนี่ย
He keeps connected to those nukes.
ทำไมต้องนั่งงั้นด้วยมันกำลังนั่ง เหมือนมองอะไรอะ โหยาววะเนี่ยนาย
Roger that. Can you confirm the size?
จะข่าวว่ายาว
Hey, Maccabeus, wake up!
แป๊บนึง ครับ
Enough sleep, Dream Warrior.
โอเค
Huh?
อ่ะมึงมองอะไร
34 minutes. I was asleep for 34 minutes. Drinking a vanilla milkshake. Does that mean something?
Oh shit! Ambush left!
บ่นอะไรอ่ะ
Vehicle down, taking fire from the left!
อ๋อ เปิด อะไรวะ
Enemy behind the rock, left side!
โอเค มีสไนป์ปะ
Receiving accurate fire.
โหผมมี RPG ด้วย โอ้
Now!
มีสไนป์ปะ จัดการยังไงวะเนี่ย อ๋อ เย็ดปืนอย่างนิ่งอ่ะ แม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอา หมดยัง
Fresh mags in.
หมดยัง
What is going on? I don't know.
ภาพแม่งมองยากอะ
Short yardage. Go, go!
ไป
Get up here! Move, move, move! Contact front!
ผมหลังต้นไม้ครับ จะพ้นไหมเนี่ย ต้นนี้แม่งก็ใหญ่จังเลย โอ้ กูว่าแล้วกูต้องไม่พ้น กูย้ายต้นแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห ใครแม่งยิงอะไรมา